อ๋อติ๊กตักโอเคอันนี้เป็นยาออฟออฟออฟพลีนออฟพลีนนะคะชื่อ
ติ๊กแต่ ไม่ใช่ น้ำตาไหล
อ๋อเหรอ อ่า อะไรเนี่ย I was
ไม่ใช
ผ่า
่
เหรอเหรอ
ตาน้องละไว้
อ๋อล้างไว้ผ่านกระบวนการทำให้ปราศจากเชื้อด้วยความร้อนนะคะ สำหรับล้างตา ยายแตนคันตามาก
เดี๋ยวมาเนี่ยไปเอามาล้างตามากอันนี้เอามา
ล้างตามาก อันนี้คุณหมอพลอยจะล้างเหรอ ฮะ
เอามาล้างออกมา
คุณหมอจะล้างให้คุณยายเหรอ
อ๋อล้างคุณนะยังมีของของงานมีตา
ฝากติดตามเพจตาเล่ด้วยนะครับ
ของไม่ปิดตาและเล่นด้วยนะคะ
อืมฝาก
มีของกัน
อ่า ตอนนี้ร้อยสี่สิบแปดท่านส่งดาวให้ด้วยนะคะ แล้วจะหล่นนะคะ
ไม่
คุณยายจะทำให้ดูนะ ยายจะทำนี่ใส่เนี้ยนะ
อะไรอะเรียแตน ไม่
ยายล้างตาไง ยายล้างตาด้วยวิธีแบบต้องลืมตาใส่ โอ้โหเย็นมากอะ
อะ เจ็บตาอีกแล้ว
เจ็บตาเหรอพี่พลอยเจ็บตาไหม
อืม
ยายเสียบตายายคันตายายต้องล้างตา
เดี๋ยวล้างตาก่อนนะ เพชรช่วยพอหน่อย
<laughs>
พอเป็นอะไรเนี่ย
เพชร
พอเจ็บตา
โอ้ยยายร้องไห้เลย โอ้ยยายแสบ
พอเจ็บมาก
มองเห็นน้องพลอยแล้ว มองเห็นน้องพลอยแล้วน้ำน้ำเต็มตาเลย โอ้ย
ไหนดูสิ
โอ้ย ดูดิ ต้องค่อยๆลืมตาใส่
อืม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 
เอานานๆหน่อย เพราะว่ามันเคืองตามากมันคัน
มันคันอุ๊ย
ใช่มันคันเพราะว่าคันตั้งแต่ไปกรุงเทพละ
คาตาหนูอ่ะ
แต่ล้างครั้งหนึ่งแล้วอันนี้วันนี้วันนี้มันเหมือนจะคันอีกยายก็เลยมาล้างอีกครั้งนึง
เจ็บตาอีกแล้ว
คุณหมอหมอพลอยทำให้ยายนะนี่คุณหมอพลอยเป็นคนเทใช่ไหมคะ
พอคุณเจเอง
ค่ะเก่งมากเลยคุณหมอ
พอไม่ใช่เลยอ่ะ
คุณคุณหมอใจดีไหมลูก
คุณพ่อไหน
เดี๋ยวยายออกได้แล้วนะมันนานแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยร้องไห้เลยอะเอาทิชชู่ให้หน่อย ชู่อยู่ไหน เอาที่โอ้ยอันนี้เก่า เดี๋ยวใหม่ก่อน เดี๋ยวใหม่ก่อน เดี๋ยวอันนี้ไปเททิ้งแล้วก็เอาอันใหม่อีก คุณหมอไปเททิ้งได้ไหม หมอไปเททิ้งไปดีๆนะเทตรงถังขยะก็ได้นะ อ่ะเดี๋ยวคุณหมอลงมาก่อน คุณหมอไปเทก่อนนะ เดินดีๆนะคุณหมอนะอย่าให้มันหกนะไปเดินดีๆอย่าให้มันหกนะคะ พี่โอทำไอ้นี้มาให้ชิมอะค่ะ อะไรนะจำไม่ได้ หอมหอม จำชื่อไม่ได้แล้วรอยค่อยอะ อันนี้เป็นนมสดอันนั้นเป็นอ๋อชาไทย แล้วก็จิ้มกับขนมปังค่ะ เนี่ยอาโอทำมาให้จากคาเฟ่นะคะ
แต่ ไปทิ้งแล้ว
มาให้
แต่ไปทิ้งขยะแล้ว
คุณยาย เอาเอานั้นมาใส่น้ำใหม่ <laughs> ตายแล้วทิ้งทั้งขยะเลย ขอบคุณคุณ โชคด
น้ำไปีใส่แล้ว
ไหนมาสิโอเค เดี๋ยวอย่าพึ่งค่ะยายเช็ดก่อนยายทำความสะอาดก่อนโอ้ยยายไปทิ้งด้วยอ่ะ
Why?
โอ้ย ไม่ใหญ่พลอยเนี่ยอ่ะ
Why?
เทใหม่ค่ะคุณหมอ คุณหมอเทใหม่ค่ะเออบีบตรงนี้ด้วยค่ะคุณหมอ บีบด้วยบีบ บีบอ่ะบีบยกขึ้นหน่อยนึงยกเอ้ยเก่งมากโอเคโอเค โอเคโอเคพอค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วโอเค อ่ะคุณหมอไปปิดไว้นะ ปิดไว้นะคะ ทีนี้ยายจะใส่อีกฝั่งนี้นะคะ เมื่อกี้นึงยายทำฝั่งนี้ทีนี้จะทำฝั่งนี้ละ
แต่ว่าไม่มีผมอ่ะ
อ๋อหนูนั่งข้างบนหนูนั่งเก้าอี้นะนั่งรอยายก่อน ยายจะลืมตา
พี่แจ๋
จ๋า
อย่าบอลม
อ่ะอ่ะพลอยดู
ถ้าแถบตา
พลอยก็แสบเหรอเอ้าเด็กมันล้างได้ไหมล่ะเดี๋ยวยายตาเจ็บตา ล้างสิ่งสกปรก อ๋อเดี๋ยวนะยายดูก่อนนะ
ตามา
ทำให้ตาแห้งปราศจากวัตถุกันเสีย ใช้ได้ตามต้องการ สำหรับล้างตามันไม่มีว่า มันต้องดูเด็กก่อนเด็กใช้ไม่ได้ค่ะ เด็กใช้ไม่ได้ค่ะ โอ้โหโอ้โหหล่นเลย
หนูก็อยากใช้แบบนี้อ่ะ
อืม
ใช้เหมือนกับที่แต่น่ะ
หรอหนูอยากซ้ำกับยายแตนหรอ
ใช้ไม่ลังกับที่แต่เลย
อ่าโอเคโอเคยายล้างข้างนี้ก่อนนะให้ยายเสร็จก่อนแล้วหนูค่อยทำนะโอเคคุณหมอใจดีไหม เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวพ่อจำให้เหรอ พ่อจำให้โอ้ยขอบคุณดาวยี่สิบดวง
หนึ่งสองสาม two three
เอาวันทุกที่เหรอ
one two three
ที่ ฮึด โอ้โหแสบเลยแสบตาเออเออแสบโอ้ยแสบแสบคุณหมอแสบทำไงดี
เดี๋ยวเธอซื้อให้
อืม อ่ะคุณหมอคุณหมอ อืม ลืมตาใส่นะเนี่ยคุณหมอ
เอาลง
อืม ต้องลืมสิไม่ลืมไม่ได้
เจ็บไหมเจ็บไหม
แสบแสบแสบ กำลังแสบอยู่ค่ะตอนนี้ แต่ว่าเขาให้คว่ำอย่างนี้แต่ว่ายายไม่คว่ำก็ได้ยายเอาเต็มอยู่ เอาเต็มมากเลย <laughs> หมอหมอพลอยทำไมเอาน้ำเต็ม
อี อี มัน
กิ้งไปกิ้งมาแล้วนี่ทำตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้โอ้ย
ทำน้ำกิ้งไปกิ้งมาแล้วนี่
เนี่ยไม่เจ็บไหมอ่ะ
โอ้มองเห็นหน้าพลอยละ
พี่เจ็บไหมไปดูสิไปที่ไหนไหนไหน
อืมจ้าจ้า
เนี่ย
ยายร้องไห้แล้วอะ
นี่จะไหนดูสิโอ้โหน้ำตาไหลอ่ะ
อืมน้ำตาไหลอ่ะ อืมเห็นหน้าพลอยแล้วน้ำตาไหลเลยอ่ะ มันแสบนะหนูจะทำได้หรอ
ไหนดูสิโอ้โห
อ่าอ่า อ่า หมอเพชรไปไหนอ่ะหมอเพชรมาทำช่วยหน่อยดิหมอเพชร หรือจะให้หมอพลอย <laughs> หนูหนูพูดไลฟ์สดให้ยายหน่อยนะ
หยุดได้หยุดได้จับใจไปด้วยนะ
<laughs> กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยนะ
อ้าวใครล่ะน่ะ
ส่งดาวให้พลอยด้วยนะคะ ส่งดาวหรือยังได้ดาวกี่ดวงหรือยังพี่พลอย พี่พลอยได้ดาวหรือยัง พี่พลอยดูให้ยายหน่อย
แต่กันให้หมดเลยอ่ะ
ก็ลืมได้อยู่นี่เห็นไหมนี่ ลืมตาเห็นแล้วนี่เห็นกล้องแล้วนี่
ดูแต่ไหนอยู่ที่
นั่นนะ ที่แรกก็แสบมากแต่ตอนนี้ดีแล้วขึ้นแล้วนี่ เห็นน้องพลอยแล้วด้วย
ไหนอยู่ที่
นี่น้องพลอยนี่นี่นี่จมูกน้องพลอยอยู่นี่ อุ้ยไม่ใช่ จมูกน้องพลอย เห็นแล้วอันนี้หู อันนี้ผม อันนี้คอ อันนี้ปาก อันนี้คาง ยายเห็นแล้ว ยายมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้ยายน้ำเต็มตายายเลย ตอนนี้เห็นแล้วนะ
เช็ดด้วยนะ
ฮะเช็ดช่วยหน่อยนะเอาหายละ เดี๋ยวยายออกก่อน
โอ้
เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย
อืม
อืม
แม่
จ้า ร้องไห้เลยอ่ะโอ้โห สว่างเลย โอ้ย ดีจัง อืมอืม
ขอน้องตาด้วย
พออยากล้างเหรอ อืมเจ๊ เดี๋ยวยายดูก่อนนะ ยิ้มหวานๆสิ <laughs> ยิ้มให้ยายดิ อ๋อมีคนส่งไอ้นี่ด้วย โอ้ไม่ใช่กระต่ายอ่ะ ใครส่งให้คุณนงนาถ ลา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  เด็กใช้ได้ไหมคะ อาทิตย์เพชรอยู่กับตา เดี๋ยวถามคนก้อนว่าเด็กหน่อยใส่ได้บ่ ลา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  อาลาลา